ก็วันนี้ได้มีโอกาสคุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับเตมียเวทนะฮะ ก็คุยกันก็บอกว่าเมื่อเมื่อวานนี้ก็นะ นะครับทำได้ดีมากผมชมพี่เสรีนะฮะบอกว่าทำได้ดีมากนะฮะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยดีมากครับ นะ I hear to ไม่ยอมถอนครับยอมเดินออกจากห้องประชุม เพราะคำว่า I hear to เนี่ยคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในในที่ชุมนุมก็สามารถนำนำมาพูดได้ นะชวนหลีกภัยอาจจะไม่ให้พูดแต่เสรีพิศุทธ์อยากจะพูด นะครับ ประเทศไทยมันต้องมีคนอย่างเสรีพิศุทธ์ ต้องใจกล้าใจถึงคนเก่งเยอะแยะแต่ใจไม่กล้าขี้ขลาด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสรีพิศุทธ์นี่ก็ถือว่าแจ๋วฮะ กล้าพูดคำว่า I hear I hear to นะครับแต่ชวนบอกอย่าอย่าถอนถ้าถอนถอนเป็นการเป็นการเสียดสีเสรีพิศุทธ์บอกผมไม่ถอน วันนี้ตอนสายๆก่อนเที่ยงเนี่ยผมก็คุยกับพี่เสรีพิศุทธ์เนี่ยนะครับ นะคุยกันตอนที่ผมอยู่ราชบุรีท่านก็บอกว่าท่านไม่ถอนหรอกมันเป็นเรื่องจริง นะท่านเอาความจริงมาพูดในสภาใครไม่กล้าก็ไม่เป็นไรถอยมานะครับ ท่านพร้อมที่จะพูด นะครับก็ได้คะแนนไปเต็มๆวันนี้ท่านแถลงข่าวครับ เสรีพิศุทธ์แถลงข่าววันนี้บอกว่าอะไรประชุมสองวัน ค่าค่าอาหารนะครับสำหรับสมาชิกวุฒิสภาและสสนะ นะเขากินข้าวกัน วันละแปดแสนบาทสองวันนี่ล้านล้านหก หนึ่งล้านหกแสนบาทครับเงินเดือนสวเนี่ยนะครับ นะเงินเดือนสวเนี่ยเงินเดือนละเกือบสองแสน แล้ววันๆไม่ทำอะไรเราเข้ามานั่งหลับกันคอพับคออ่อนนะ อ่านั่งเป็นหลับ ขยับเป็นแดกซึ่งไม่รู้หมายถึงใครไม่รู้นะเห็นก็พูดกันนะ ผมจำเข้ามานะนั่งเป็นหลับขยับเป็นแดกไม่รู้ใครแล้วพอนั่งปุ๊บหลับเป็นคอพับคอพับคอพับนะครับ นะรับไปเดือนละเกือบสองแสน มีคนติดตามอีกสองสามคนหรือห้าคน นะครับแต่ปรากฏว่ามาประชุมสภาไม่มีเงินซื้อข้าวครับ ต้องใช้งบประมาณของแผ่นดินนะฮะเงินภาษีครับ สำหรับคนที่ร่ำรวยมหาศาลพวกสสสวทั้งหลายกินข้าวกันวันละแปดแสนสองวันหนึ่งล้านหกแสน บาท เสรีพิศุทธ์นำมาตีแผ่แถลงข่าววันนี้โอ้โหผมฟังแล้วผมบอกไง เสียดายเงินภาษีนี่ยังไม่รวมถึงค่าน้ำค่าไฟนะ เข้าห้องส้วมห้องน้ำไปขี้ไปเยี่ยวอีกนะนะต้องเสียเนี่ยเวลากดน้ำกดอะไรเนี่ยค่าไฟค่าแอร์ค่าเบี้ยเลี้ยง ผู้ติดตามอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องมาดูแลพวก ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายเนี่ยนะแต่หลายๆคนก็แทบจะไม่มีเกียรติไร้เกียรติ นะโดยเฉพาะสวก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยพวกนี้มาก็มาอวยรัฐบาล นะ ลุงตู่ผิดอะไร <laughs> ลุงตู่ผิดอะไร นะเออเขาทำอะไรผิด ถ้าไม่ให้เขาเป็นนายกแล้วจะให้ใครเป็นในประเทศนี้มีคนเก่งเท่าเขาหรือ นะจะคุมเสียงสวได้หรือมีคนเดียวนะที่เขาฟังนะสว คือคนชื่อตู่ นะตู่นี่ตู่ประยุทธ์ไม่ใช่ตู่เสรีพิศุทธ์นะ เสรีพิศุทธ์เอามาแฉวันนี้บอกโอ้โหกินข้าววันละแปดแสนสองวันกินเข้าไปล้านหกทำไมสวสสพวกนี้คุณไม่มีเงินซื้อข้าวกินเองหรือไงทำไมคุณต้องเอาเงินภาษีไปกิน นะครับค่าน้ำค่าไฟอีกวันละกี่ล้านนะครับ ฮะกี่ล้าน พี่น้องครับฟังแล้วก็ช่วยแชร์ด้วย อยากให้พี่น้องแชร์ นะแชร์ไปเยอะๆกดติดตามกันมากๆแล้วนั่งมาเถียงกันเนี่ยนะสสฝ่ายรัฐบาลสวก็เป็นไงสสฝ่ายรัฐบาลก็ด่าม็อบชูสามนิ้วด่าเด็กนักเรียน ขัดขวางขบวนการ ขบวนเสด็จใช้คำพูดหยาบคายสร้างความแตกแยกสร้างความวุ่นวายการจราจรรถติด ประชุมทำไมไปไปด่านักศึกษาเนี่ยประชุมเพื่ออะไรไหนบอกว่าหาทางออก ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่า นะ นะหาทางตันไม่หาทางออก นะเข้ามาก็ตั้งข้อหาเลยม็อบ พวกนี้ล้มเจ้า นะม็อบสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนเศรษฐกิจตกต่ำ นะตกต่ำมันเกี่ยวอะไรกับม็อบ เข้ามาเฉพาะตอนเย็น ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเศรษฐกิจมันตกต่ำอยู่แล้วเพราะอะไรฝีมือการบริหารเราของของรัฐบาลเนี่ยพลเอกประยุทธ์มันมันใช้ได้ไหมล่ะ มันแก้ปัญหาได้ไหม นะครับ นะไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำไปทอดเอ่อไปโทษเด็กนักเรียน นะครับไม่ถูกต้องนะฮะมาก็ใส่ร้ายเลยขัดขวางขบวนการขบวนสะดงเสด็จอะไรต่างๆเนี่ยตรวจสอบก่อนไม่ใช่มาถึงก็ทิ่มอย่างเดียว เปิดฉากก็ทิ่มเด็กเลยโอ้โห นะคุยโม้อย่างเดียววันนี้ผมฟังดูเรื่องโควิด รัฐบาลเก่งอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกแล้วการแก้ปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยสุดยอด สุดยอด นะพวกกองเชียร์ก็ประกอบไปด้วยสสพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็สว นะเรียกว่าสวร่วมรัฐบาลก็คือนะคอยเฉลี่ยรัฐบาล เพราะว่าอะไร นะพลเอกประยุทธ์เป็นคนเลือกมาเพราะนั้นก็ต้องเชียร์รัฐบาล นะรัฐบาลนอกจากจะมีพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคอยเชียร์แล้วก็ยังมี พรรคสวคอยเฉลี่ยเพิ่ม มันก็เลยเหมือนเป็นสภาโจ๊กอ่ะเสียดายอ่ะ นะค่ากับข้าวสองวันวันละแปดแสนหนึ่งล้านหกแสนบาทน่าเสียดายพี่น้องว่าเสียดายไหม เปลืองไฟเปล่าๆ เปิดไฟเปิดแอร์ค่ารปภค่าเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมากมายนะผู้ติดตรงติดตาม ค่าทาสบริวารบางคนก็เรียกว่าขี้ข้าก็แล้วแต่จะเรียกกันนะแต่ผมไม่อยากเรียกกันดูมันหยาบคาย นะเดี๋ยวก็จะหาว่าเป็นคน พูดจาหยาบคายนะบางคนก็เรียกขี้ข้าแต่ผมเรียกว่าผู้ติดตามแล้วกันอย่าไปเรียกเลยขี้ข้าดูแบบ ดูหยาบไปหน่อยนะอืมเดี๋ยวก็จะให้ผมถอนผมไม่ถอนแล้วครับผมยอมเดินออกจากห้องประชุมเหมือนกับเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์ นะครับ เออนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็บอกว่านายกผิดอะไรเขาทำอะไรผิดเขาไม่รู้หรอกครับพลเอกประยุทธ์ว่าเขาทำอะไรผิด เริ่มตั้งแต่การยึดอำนาจก็ผิดแล้วผิดกฎหมาย นะการรัฐประหารก็ผิดแล้วแล้วก็บอกแล้วผิดที่สองคืออะไร อีกไม่นานจะคืนความสุขให้กับประชาชนนี่เท่าไหร่หกปีครึ่ง ประชาชนยังไม่มีความสุขยังมีความทุกข์อยู่เลยไม่มีงานทำเศรษฐกิจตกต่ำนักท่องเที่ยวก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างมันแย่หมดอ่ะความสุขเมื่อไหร่จะคืนเนี่ยเนี่ยคือผิด เพราะเขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะคืนความสุขเร็วๆนี้อีกไม่นานจะคืนความสุขตอนนี้หกปีครึ่งมันยังความทุกข์อยู่ ผิดที่สามครับ ไม่คืนความสุข ในเวลาอันสั้นๆปีสองปีเหมือนกับรุ่นพี่ที่เขาปฏิวัติพลเอกสนธิอะไรต่างๆอ่ะพลเอกสุจินดาอะไรต่ออะไรจอมพลถนอมเนี่ยเขาอยู่กันปีสองปีก็พอแล้วแต่เรา อยากอยู่นาน นะไปมอบหมายบวรศักดิ์ร่างรัฐธรรมนูญพอร่างเสร็จไม่เอาครับ นะ ไปมอบหมายให้บวรศักดิ์มาร่างรัฐธรรมนูญร่างจนเสร็จแล้วเรียบร้อยไม่เอาให้พรรคพวกตัวเองไปไงคว่ำซะ เสร็จแล้วเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นมีชัย นะ นะมีชัยมาร่างเพราะอะไรเพราะอยากอยู่นาน ผิดที่สามคืออะไรครับร่างรัฐธรรมนูญ นะเข้าข้างตัวเองสืบทอดอำนาจ แก้ไขทำยังไงให้การเลือกตั้งให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดสวก็เป็นนะไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งจากเดิมครับมาจากการเลือกตั้งสวพวกตัวเองนี่ก็มาจากการแล้ว การแต่งตั้งแต่งตั้งใครอ่ะคนกันเองครับ คนที่เคยไม้เคยมือกันเคยรับใช้กันมานะเคยเปิดประตูรถเคยอะไรต่างๆนะฮะ คนกันเองครับเลือกคนกันเองมาอีกสองร้อยห้าสิบ อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับคสชหรือฉบับรัฐประหาร ไอ้สองสองสองร้อยห้าสิบคนสวก็มาจากคนกันเองก็พวกเราอะนะ นะครับคสช เลือกสวนะนะสวก็เลือกประยุทธ์หัวหน้าคสชเป็นนายกนี่ก็คือผิดที่สามครับ ผิดที่สามครับ พอหลังจากนั้นมาเป็นรัฐบาลก็ปรากฏว่าไงไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญฝ่ายค้านก็บอกให้แก้รัฐธรรมนูญไม่ยอมแก้ ผิดที่สามคืออะไรครับผิดต่อมาคืออะไร อ้างเสียงจากประชาชนเท่าไหร่สิบหกหรือสิบแปดล้านเสียงอะไรผมจำไม่ได้นะอ้างว่ามาจากการลงประชามติแล้ว เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ฉบับห้ามแก้ <laughs> เป็นรัฐธรรมนูญฉบับเดียวในโลกที่ห้ามแก้ สร้างกลไกอะไรต่ออะไรต่างๆไว้เขาวงกตเต็มไปหมดเลย นะการจะการจะแก้ไขเป็นไปไม่ได้ยกเว้นมีคนเดียวที่เห็นชอบด้วยคือพลเอกประยุทธ์ เพราะพลเอกประยุทธ์เป็นคนเดียวที่สามารถจะจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญชอบไม่ชอบเพราะเป็นคนเดียวที่จะคุยกับสวรู้เรื่องบางคนเขาเรียกว่าสั่งสวแต่ถ้าพูดแบบนี้สวก็เป็นไง นะ อ่าก็โกรธนะก็ใช้คำว่าสามารถพูดคุยกับสวได้ จะให้ยกมือยังไงไม่ให้นกยกมือทำได้หมดสามารถพูดคุยกับสวได้เพราะเป็นคนแต่งตั้งมากับมือ นะครับตอนนี้ก็อาจารย์วิษณุก็บอกมาแล้วสามเดือนก็แก้ไขรัฐธรรมนูญสามวาระจบเลยเดือนตุลาปุ๊บก็ ลงประชามติจบแก้ไขรัฐธรรมนูญตัดอำนาจสวได้เลยครับ เพราะอะไรฮะไม่มีใครแก้รัฐธรรมนูญได้นอกจากคนที่ชื่ออะไรพลเอกประยุทธ์คนเดียว นะบางคนเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของสว เป็นเจ้าของคอกเนี่ยนะ ภาษาสื่อเขาบอกเป็นเจ้าของคอกอันนี้เขาพูดกันนะ นะครับ นะคือคนเดียวที่สามารถสั่งได้ไม่มีใครสวไม่เคยเชื่อใครนอกจากประยุทธ์กันนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์วิษณุก็บอกว่าสามเดือนนี่จบเลยครับถ้าถ้าถ้าพลเอกประยุทธ์เขายอมนะ มีคนเดียวที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้เพราะเขาเพราะเขาเขาสร้างรัฐธรรมนูญมาสำหรับห้ามแก้ นะพอแก้ไปแล้วเขาเสียเปรียบไง นะนี่คือคือความผิดของอ่าพลเอกประยุทธ์ นะ ก็ต้องการสืบอำนาจต้องสืบทอดอำนาจต้องการอยู่นานๆปฏิวัติมาเสร็จปุ๊บรัฐประหารมาอยู่ห้าปีตอนนี้อยู่มาอีกปีครึ่งเป็นหกปีครึ่งจะเจ็ดปีแล้วเสรีพิสุทธิ์บอกพอ ถ้าเรารู้จักพอรู้จักอิ่มในอำนาจก็จบแล้วคนก็อยู่ทั่วไปสี่ปี เนี่ยก็แค่ตัดสินใจลาออกบ้านเมืองก็สงบแล้ว นะแก้รัฐธรรมนูญได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะนะก็คุณออกไปก่อน จะแก้ไม่แก้ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยเขาเรียกร้องให้นายกลาออกถ้านายกลาออกตัดสินใจคนเดียวจบครับทุกอย่างปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสถาบงสถาบันมันก็จบไปหมด นะ ม็อบประท้วงประท้วงก็หายไปถ้าคุณประยุทธ์ลาออก นะนี่ไปทำไมทำมานะครับ รัฐบาลนะครับ ก็ไประดมพวกเสื้อเหลืองมาอ้างว่าปกป้องสถาบันเปล่าละความจริงคืออะไร ปกป้องประยุทธ์ นะครับนะก็ไปดึงสถาบันลงมาสถาบันนะครับ ทรงอยู่เหนือการเมืองเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนก็ไปดึงลงมาใส่เสื้อเหลืองจัดตามจังหวัดต่างๆเยอะแยะมากมายวันนี้ผมไปราชบุรีก็มี นะเอาใส่เสื้อเหลืองมาชูป้ายแล้วก็เสร็จแล้วก็ยก พระบรมฉายาลักษณ์ ของในหลวงนะ ดูดูก็เหมือนกับปกป้องสถาบันทำไปทำมานี่รู้สึกจะจัดม็อบมาเพื่อปกป้องรัฐบาลมากกว่ามั้ง นะครับ คือด้วยความเคารพเนี่ยผมก็อยากจะฝากรัฐบาลนะครับว่าเราอย่าไปเอาสถาบัน นะมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง เชื่อผมเถอะ ส่วนนักศึกษาที่เขาขอให้มีการปฏิรูปสถาบันนั้นเขาก็ไปเป็นแค่แนวคิด วันข้างหน้าก็ต้องมีคณะกรรมการมีอะไรเยอะแยะแล้วเขาก็ไม่ได้ล้มสถาบัน นะเขาบอกปฏิรูปคือทำให้ดีขึ้น ทำให้สถาบันเป็นที่เคารพรักของพี่น้องประชาชนชาวไทย เหมือนเดิมเขาไม่ได้บอกเลยว่าเขาจะล้มล้างอะไรต่ออะไรไม่มีเลยเขามีแต่บอกว่าทำให้ดีขึ้น แล้วเขาไม่อยากให้การเมืองเนี่ยไปเอาสถาบันเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง นะเนี่ยตอนนี้ก็ชุมนุมกันเยอะแยะเนี่ยอะไรสวนลงสวนลุมเต็มไปหมดอะแล้วก็ยกพระ รูปในหลวงขึ้นมานะครับ ผมอยากจะฝากกันจริงๆแล้วตกลงเนี่ยตกลงเนี่ยปกป้องสถาบันหรือปกป้องพลเอกประยุทธ์กันแน่ นะครับผมเชื่อนะคนไทยทุกคนเนี่ยนะครับเขาก็จงรักภักดีต่อสถาบัน และเขาก็ต้องการให้สถาบันนั้นดีขึ้น ไม่ว่าจะเด็กชูสามนิ้ว นะหรือกี่นิ้วก็แล้วแต่ผมเชื่อคนไทยทุกคนเนี่ยนะจงรักภักดี นะครับเชื่อผมเถอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะครับรัฐบาลถ้าคุณอยากจะ จัดม็อบ นะคุณจะไปดึงสถาบันมาคุณก็บอกเลยทุกจังหวัดรวมตัวกันเลยปกป้องพลเอกประยุทธ์เอากันตรงๆไปเลยไม่ต้องอ้อมๆเพราะการจัดม็อบของรัฐบาลในต่างจังหวัดเนี่ยไม่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านนายอำเภออะไรมันมันมีค่าใช้จ่าย มันไม่ใช่ ม็อบฟรีที่ไหนนะครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่ารถค่าเบี้ยเลี้ยงค่ากับข้าวอะไรต่ออะไรต่างๆมันเยอะแยะนะม็อบค้างคืนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆซึ่งผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นการจ้างมาแล้วเอาเป็นว่าเป็นการอาศัยไหว้วาน ขอความร่วมมือ นะ มาช่วยกันชุมนุมยกป้งยกป้ายนะ อ้าง อ้างอ้างสถาบันแต่จริงๆคือปกป้องรัฐบาล มีค่าใช้จ่ายเอาเงินจากไหนล่ะครับเงินภาษี นะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากเราตั้งคำถามให้คนพวกนี้เราต้องจ่ายตังค์ไหมเงินจากใคร เอาเงินจากไหนมารถบัสคันหนึ่งค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วคนมาเท่าไหร่เครื่องขยายเสียงอะไรต่างรัฐบาลเอาเงินจากไหนเงินภาษี นะประเทศเราก็ยากจนอยู่แล้วตอนนี้จนไม่จนยังไงนะติดหนี้ติดสินอะไรกันโอ้โหหนักอ่ะ โอ้โห นะเป็นหนี้เป็นล้านล้านอะไรมันมันโอ้โหฟังกันแล้วนะเอา นะล้านล้านบาทสมัยก่อนหมื่นล้านแล้วก็แสนล้านเดี๋ยวนี้ล้านล้านนี่หนักเข้าไปเรื่อยๆแล้ว นะครับ หนี้สินอะไรนี่ก็โอ้โหหนักมากรัฐบาลบอกเงินเราเยอะ เงินสำรองเยอะอืมนะ แล้วเก็บภาษีก็ยากอ่ะ กรมสรรพากรกรมสรรพสามิตอะไรเก็บภาษียากเพราะอะไรธุรกิจมันเจ๊งอ่ะ ยอดขายก็ตกอะไรก็แย่หมดร้านอาหารก็แย่ นะ โรงแรมห้างร้านแย่เพื่อนผมเป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของร้านอาหารแย่หมดครับ ไปที่ไหนก็บอกแย่ วันนี้ไปราชบุรีก็ไปเจอร้านขายก๋วยเตี๋ยวแย่ ร้านริมน้ำก็แย่ ทุกอย่างแย่ นะแต่ที่ไปแล้วเนี่ยลูกค้าเยอะคืออะไรศาลครับวันนี้ไปผมไปศาลจังหวัดราชบุรีโอ้โหลูกค้าเยอะมากครับ นะผมถามรปภบอกเออรปภลูกค้ามาศาลเยอะบอกเยอะ นะเพราะอะไรโดยเฉพาะคดีกู้ยืม คดีเช่าซื้อค้ำประกันนะบัตรเครดิตอืมนะเอ่อเยอะแยะมากมายถูกฟ้องร้องกยศกยศลูกค้าแน่น มีที่เดียวครับ คือศาลทุกศาลการตลาดดีมากศาลยุติธรรม <laughs> คดีเต็มศาล จนพิจารณาจะไม่ทันผู้พิพากษาเนี่ยแทบจะโอ้โหเป็นลม ผมเห็นผู้พิพากษาแล้วผมสงสารบางศาลเนี่ยโดยเฉพาะพวกศาลแขวงเนี่ยโอ้โหหนักเช้าสามสิบเรื่องเย็นบ่ายสามสิบเรื่องวันละหกเจ็ดสิบเรื่องเนี่ยพอลงจากบัลลังก์เฮ้ยทางไหนทางออกวะเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยไม่รู้จะมอง คืองานเหนื่อยมากอ่ะผู้พิพากษา นะครับงานหนักอ่ะ นะร้านค้านี่ลูกค้าไม่มีแต่ไปศาลนี่ลูกค้าแน่นเนี่ยแล้วก็เรือนจำครับโอ้โหลูกค้าแน่นเลย นะผมไปเรือนจำไปเยี่ยม ผู้ต้องขังนี่โอ้โหลูกค้าแน่นครับคนใช้บริการกันแน่นครับ นะผมไปคุยกับผู้คุมเขาบอกอะไรอาจารย์ครับอันดับแรกกับข้อหาอะไรครับยาเสพติดมากที่สุด หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองก็ฉ้อโกงลักทรัพย์ยักยอกเต็มไปหมด นะ เพราะอะไรเศรษฐกิจแบบนี้ก็ไปไงทำมาหากินไม่พอใช้ก็ต้องอะไรลักทรัพย์ ขโมยโทรศัพท์จี้ปล้น ฉ้อโกง นะครับ ทุบกระจกรถงัดบ้านบุกรุกเต็มไปหมดลูกค้าแน่นครับตอนนี้ลูกค้าดีก็คือเรือนจำคุกลูกค้าแน่นยังไม่รวมถึงแกนแกนแกนนำผู้ผู้ประท้วงเนี่ย นะชุมนุมชุมนุมเมื่อไหร่ก็รอรับหมายเรียกตำรวจเขาพร้อมแจกให้สำหรับพวกที่ชูสามนิ้ว นะส่วนพวกเอ่อนะพวกเสื้อเหลืองเนี่ยนะก็ฝากพนักฝากตำรวจด้วย แจกมั่งหมายเรียกหมายจับอะไรแจกเขาบ้างดิโถแจกจะพวกชูสามนิ้วแจกแค่นั้นนะหมายเรียกหมายจับฝากขังค้านประกันโอ้โห โอ้โหโดนแต่ละคนบางคนโดนข้อหาแจ้งแปดข้อหาหนัก นะเดินไปสถานทูตก็ผิดกฎหมาย เดินมาที่ไหนก็ผิดกฎหมายชุมนุมคือเข้าใจผิดกฎหมายแต่ว่าดูอีกฝั่งฝั่งเสื้อหลงเสื้อเหลืองเนี่ยดูมัน มันมันผิดกฎหมายไหมชุมนุมที่สวนลุมผิดกฎหมายไหม นะ ชุมนุมหน้า อ่าอะไรวะรัฐสภาผิดกฎหมายไหมไปสถานทูตอเมริกาผิดกฎหมายไหมเนี่ยดูนะ นะแต่ถ้าชูสามนิ้วนี่ก็อันดับแรกก็ให้เลิกการชุมนุม แจ้งข้อหาออกหมายจับนะครับมันเยอะแยะนะก็ฝากนะครับ นะเด็กๆนักเรียนเขาอยากจะชุมนุมอะไรต่างๆรัฐบาลก็ปล่อยไปครับไม่ต้องไปออกหมายเรียกออกหมายจับออกหมายขังนะประกันตัวเสร็จลงมาอายัดตัวต่อเอาไปที่นี่ก็ไปไงค้านประกันต่อเนี่ยก็แบบนี้มัน มันก็ทำให้ผู้ชุมนุมเขามองว่าเหมือนเขาโดน การบังคับใช้กฎหมายที่มันเข้มเข้มงวดเกินไป นะซึ่งนักการเมืองก็หรือนักสิทธิมนุษยชนใช้คำว่า ใช้คำว่าอะไรฮะ ใช้คำว่าคุกคามประชาชนหรือเปล่าว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอยากจะให้จัดกับพวกพวกเสื้อเหลืองบ้าง เสื้อเหลืองสบายใจนะ นะครับ ผมมองว่าเสื้อเหลืองส่วนใหญ่แล้วก็คือม็อบที่มาอะไรดูแลพลเอกประยุทธ์มากกว่า ก็ฝากท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับว่า นะ ถ้าท่านตัดสินใจลาออกประเทศเราก็จะดีมากเลย ท่านไม่ต้องถามใครว่าท่านผิดผมผิดตรงไหนท่านก็ต้องรู้อยู่แก่ตัวเองอะรัฐธรรมนูญมันเอาเปรียบ เขาต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญต้องการให้ท่านลาออกเพราะท่านมาทำมาหกปีครึ่งแล้วถามว่าท่านเป็นคนเก่งไหมเก่งแต่ ท่านได้รับโอกาสจากประชาชนมานานพอสมควรแล้วเพราะนั้นก็ท่านลองพิจารณาดูนะเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติ เพราะท่านคนเดียวสามารถทำให้ประเทศเดินต่อไปได้เป็นคนเดียวที่สั่งให้แก้ไขรัฐธรรมนูญได้ไม่มีใครหรอกไม่เชื่อถามอาจารย์วิษณุมีคนเดียวที่สั่งได้ นะครับส่วนเรื่องสถาบันเนี่ยผมเชื่อนะครับคนในประเทศไทยไม่มีใครเขาล้มล้างหรอกครับ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครไปล้มล้างสถาบันนะครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เขาต้องการปฏิรูปแค่นั้นแหละนะในทางที่ดีขึ้น นะครับนะมีแต่ดีขึ้นครับไม่มีใครไปจับไปจ้วงอะไรต่ออะไร นะ ขัดวะขัดขวางขบวนเสด็จอะไรก็ไม่มีหรอกนะสสรัฐบาลน่ะอย่าไปใส่ร้ายเขาบางคนน่ะ พูดในสภาใส่ร้ายม็อบนักศึกษาน่ะโอ้โหน่าละอาย ผมไม่อยากบอกว่าเป็นใคร อย่าไปใส่ร้ายเขา การขัดขวางขบวนการเสด็จเรายังไม่รู้ขบวนเสด็จเลยเรายังไม่รู้เลยใครทำผิดรอศาลตัดสินก่อนตรวจสอบก่อนตำรวจทหารใครที่รับผิดชอบ ทำไมปล่อยให้ขบวนผ่านบริเวณม็อบคุณต้องการให้มันเกิดอะไร ปัญหาให้มันเกิดภาพขึ้นมาแล้วก็ใช้ในการออกพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินใช่หรือไม่ หรือต้องการดึงฟ้าต่ำ นะครับเรื่องแบบนี้มันยังไม่จบ นะครับนะมันมันยังไม่จบเพราะฉะนั้นอย่าใส่ร้ายนักเรียนนักศึกษามันเป็นการกระทำที่น่าละอาย นะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องที่รามคำแหงก็วันนี้นักศึกษาก็ไปหาอธิการบดี องค์การนักศึกษามลตอนนี้กลายไปแล้วฮะกลายเป็นเสื้อเหลืองไปหมด อธิการบดีก็เป็นไง นะ ไม่ดำเนินการช่วยเหลืออะไรนักศึกษานักศึกษาเขาก็ไปโวยวายทำไมอธิการบดีถึงไม่ช่วยเหลือนักศึกษาเลยธรรมศาสตร์จุฬาเชียงใหม่เขาช่วยเหลือนักศึกษาแต่นักศึกนักศึกษารามผู้หญิง โดนทำร้ายร่างกายโดนเอาลำโพงทุ่มโดนด่าเหยียดหยาม ในแคมปัสในพื้นที่มหาลัยของรามคำแหงไม่มีใครดูแล อธิการบดีคนใหม่ที่รับการเลือกตั้งไปทั้งคนเก่ารักษาการคุณจะแสดงความรับผิดชอบเป็นมหาลัยเดียวที่แบบนะ ไปแสดงเสรีภาพทางการเมืองและนักศึกษาถูกคนข้างนอกทำร้ายร่างกายโดยที่มหาลัยไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย สถานีหัวหมากตำรวจไม่สามารถออกหมายเรียกหมายจับใครได้เลยบอกหลักฐานไม่พอจะเอาถึงแค่ไหนถึงจะพอล่ะครับคุณพ่อ พยานหลักฐานมันพอสมควรคุณก็แจ้งไปเลยเรียกเขามารับทราบข้อกล่าวหา เรียกเขามาถ้าไม่เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาก็เรียกเขามาถามในวันนั้นคุณอยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่าคุณยังไม่ออกหมายเรียกเลย แสดงให้เห็นว่าอะไร มันไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ รีบดำเนินการไปจับกุมมามันไม่ได้เรื่องยาก นะคุณดูดิแกนนำม็อบไปอยู่ที่ไหนยังไงต่างๆตำรวจตามไปจับตีสามตีสี่ดึกดึกดื่นดื่นไปจับได้หมดอ่ะอยู่ที่ไหนก็ไปจับนี่ล่าสุดวันนี้ดูข่าว นักศึกษาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มาติด จี พี เอส ไปไหนมาไหนสะกดรอยรู้หมดเลยยังดีนะหมาไปเดินชนมารู้ว่ารถตัวเองโดนติด จี พี เอส สะกดรอยจากเจ้าหน้าที่ดูนะครับไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เขาทำอะไรผิดนะคุณไปติด จี พี เอส รถเขาอะมันผิดกฎหมาย นะครับ นะครับมันผิดกฎหมายครับไปไหนมาไหนมีคนติด จี พี เอส คอยตามหมดจะไปไหนมาไหนจะไปหาเมียน้อยจะไปหาแฟนจะไปอะไรรู้หมดไปติด จี พี เอส รถพวกแกนนำพวก ชุมนุมทั้งหลายจะได้รู้ความเคลื่อนไหวดู มันมีประเทศไทยเดียวนะประเทศเดียวประเทศสารขันเนี่ย นะที่เขาเรียกว่ากาลาแลนด์เนี่ยมันดูนะ คุณจะไปล่วงละเมิดสิทธิอะไรเขาขนาดนั้น นะครับก็ฝากด้วยนะครับรัฐบาล หัวเราะให้ฟังหน่อย <laughs> อยากจะหัวเราะเป็นภาษาเยอรมันเลย <laughs> นะครับเนะอยากจะหัวเราะเป็นภาษาเยอรมัน นะเสียดายเราพูดไม่ได้พูดได้คำเดียว Guten Morgen เนี่ยนะก็ Good Morning Sir เนี่ยนะ นะครับ